สวัสดีครับนำผู้ชมมาติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับเกมนัดที่ 19 ของฤดูกาลนะครับคู่ระหว่างทรู แบงค็อก ยูไนเต็ดครับพบกับราชบุรีมิตรผล FC นะครับ
ตอนนี้ทางฝั่งเจ้าถิ่นครับทรู แบงค็อกอยู่อันดับ8ครับ18 นัดมีอยู่ 25 คะแนนครับส่วนทางฝั่งราชบุรีมิตรผลครับอยู่อันดับ5นะครับ18 นัดมีอยู่ 29 คะแนนครับ
เกมครึ่งเวลาแรกครับทีมเจ้าถิ่นนะครับชุดสีแดงดำนะครับบุกจากซ้ายไปขวา เอกลักษณ์ 1-2 กับลองจิวสวยเลยครับแล้วครับแต่ว่าตัวในกรอบยังไม่มีต้องรอเพื่อนเปิดเข้ามาลูกนี้โอ้โห วิ่งมาชาร์จไม่ทันครับฟิลิปโรเลอร์ ธีรพัฒน์แล้วครับทำชิ่งกันสวยครับวันเดอร์ลุยส์ วางข้ามมาขวา ติสตองโดครับเจอกับเอกลักษณ์เปิดด้วยซ้ายเลยครับลูกนี้อ้าวแม่มีไปชาร์จครับ กำพลรับติดมือแล้วนะครับแต่ว่าสารวัตรมีแถบนิดนึงไม่ได้เจตนาครับธนาเศษก็จ่ายไม่ดีครับเอเวอร์ตันดักไว้ ผิดพลาดกันเยอะในช่วงต้นเกมครับแต่ว่าจังหวะนี้แทงมาทางซ้ายสวยเลยครับวานเดอร์ลุยส์ครับได้เจอกับฟิลิปโรเลอร์ยังไปต่อปาดเข้ามาแล้วเสาซัดด้วยซ้ายวืดยังได้อยู่ซ้ายทีนึงเรียบร้อยครับ 1-0 เลยครับแม่ take แรกกันยิงติดครับยิงผิดแต่ว่า take 2คราวนี้ไม่พลาดครับเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสครับนาทีที่9ครับแบงค็อกยูไนเต็ดขึ้นนำแล้ว 1-0 ครับ
โอ้โหกดการยิงประตูทีมเก่าทำงานเลยครับแฮเบตตี้ครับ ยิงจังหวะแรกครับวืดไปหน่อยครับแต่ว่าจังหวะที่2มีเวลาครับแล้วก็เลือกมุมยิงเข้าไปครับผ่านมือกำพลเรียบร้อยครับ 1-0 ประตูแรกของแฮเบตตี้กับสังกัดใหม่ครับแล้วก็เป็นประตูที่8ในฤดูกาลนี้ของเขาแล้วด้วยครับในไทยลีก
ก่อนหน้านี้ผ่านการเล่นกับทีมอย่างราชบุรีครับเมืองทองยูไนเต็ดการท่าเรือนะครับแล้วก็ตอนนี้เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับ แบงค็อกยูไนเต็ดในช่วงเลก2ดูครับซ้ายจังหวะแรกยิงผิดแต่ว่าบอลก็ยังไม่ไปไหนครับแล้วตัวประกบก็ตามห่างยืนคุมห่างนะครับ พอไปคุมห่างมานี้ก็เสร็จครับโอ้โหดูครับแต่งเข้าซ้ายแล้วก็ยิงหนีมือกำพลเข้าไปครับ ก็ถือว่าเป็นความยอดเยี่ยมของทั้งวันเดอร์ลุยส์ครับคนจ่ายแล้วก็รวมถึงคนยิงอย่างเฮอร์บาร์ตี้เฟอร์นันเดสครับ
คือกองหลังของทางฝั่งราชบุรีเนี่ยได้แต่ยืนมองครับจังหวะที่เฮเบตตี้จะหมุนไปยิงอีกรอบครับ
เอาละครับวันเดอร์ลุยส์ครับพลิกหนีตัวประกบมาสวยมากครับวันเดอร์ลุยส์ครับยังไงวันเดอร์ลุยส์ครับเล็งขวาแล้วจริงด้วยอ้าวสองแตกสองแตกโดนหรือเปล่าไม่เหลือครับเรียบร้อยครับ2-0ครับชนานันท์ป้อมบุปผาครับโอ้กำพลพลาดครับลูกนี้
โอ้โหกำพลรับไม่อยู่ครับลูกยิงของวันเดอร์ลุยครับ ดูภาพช้าอีกครั้งครับจังหวะลุยเข้ามาของวันเดอร์ลุยครับไม่มีใครประกบแล้วก็นี่ครับ ไม่ล้ำครับ
เหลือๆเลยนะครับ เพราะว่าออกตัวทีหลังนะครับ
ผู้รักษาประตูของ ทางฝั่งราชบุรีนี่มีปัญหาทั้งสองคนเลยครับทั้งอุกฤษและก็ กำพลนี่ย้ายมาก็จากระยอง FC ครับหวังจะมาเป็นตัวสำรองของอุกฤษครับแต่ว่าวันนี้ก็พลาดอีกครับรับกระชอกนะครับ
ดูแล้วถ้าฟอร์มแบบนี้นัดหน้าอาจจะมีเปลี่ยนตำแหน่งผู้รักษาประตูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ้าวตัดกลับมาอีกแล้วครับ สรวัตร ให้กับพีรพัฒน์ลองยิงเลยครับเอาแล้วโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับแต่ว่าโดนปลายมือของกำพลนะครับเกือบเป็น3-0ครับ คู่แข่งนี่ก็ต้องลำบากนะครับเพราะโอ้โหก็ต้องไล่ตามประกบทั้งคู่แล้วก็เป็นนักเตะที่เทคนิคมีความสามารถสูงด้วยนะครับฟรีคิกเปิดมาลูกนี้เสาสองทอมเบียซัดโอ้โหไปยิงไม่เต็มเท้าครับ ถ้าซัดเต็มข้อนี่ไม่รู้กำพลจะเซฟไหวหรือเปล่าครับระยะตรงนั้นนี่เผาขนมากครับครับราชบุรีได้บ้างฟิลิปโรเปิดมาแล้วแปลูกนี้เบาเกินไปครับฟาวเคสกาดได้ออกแรงแล้วครับจังหวะยิงของสิทธิโชคกันหนู ให้อภิวัตย้อนนรากร วางข้ามไปแล้วครับลองจิวมีพื้นที่ครับได้ตัวตัวกับพีรพัฒน์ ลองจิวตัดเข้ามาแล้วซ้ายยิงลูกนี้ฟาวเคสกาดรับติดมือครับถือว่า หาช่องยิงได้ดีครับสตีเฟนลองจิววานเดอร์ลุยสเจอกับ แล้วมีตัวเติมสวยครับ พีรพัฒน์เปิดฉลับโอ้ยมาเกือบเข้าโกตัวเองครับจังหวะลงมาช่วยสกัดของลองจิวครับ
ดีกำพลยังหันกลับไปคว้าทันครับที่เสาแรกครับ
อภิวัตเปิด สรวัตรดักได้ครับจะเปลี่ยนไปที่โรเลอร์แล้วจะเป็นเกมสวนกลับอันตรายครับ ไหลมา ชนานันท์เจอกับปวีชนานันท์แต่งเข้าซ้ายแล้วจิงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับจังหวะกระชากและตามไปยิงของชนานันท์ป้อมบุปผาครับ เอกลักษณ์ไปที่กำพล แล้วผู้ตัดสินครับคุณทัศราวุฒิขันทวิชัยนะครับเป่าจบเกม 45 นาทีแรกที่ทูสเตเดียมครับ เจ้าถิ่นนะครับแบงค็อกยูไนเต็ดขึ้นนำราชบุรีมิตรผลครับ2-0ครับกลับมาติดตามชมการถ่ายทอดสดกันต่อนะครับเกมโตโยต้าไทยลีกครับนัดที่ 19 ของฤดูกาลครับที่สนามทูสเตเดียมนะครับกฤษณานนท์ หยอดข้ามมาทางขวาครับถึงลองจิวด้วยครับพีรพัฒน์มงพลาดแล้วครับโอกาสทองของราชบุรีเปิดเข้ากลางแล้ว ขวาแต่งเข้าซ้ายยิงไม่ได้ครับหมุนแล้วขวาสุดท้ายฉลับไม่ตรงกรอบครับโอ้โหหมุน360 องศาครับสุดท้ายมาจบด้วยเท้าขวาครับฟิลิปโรเลอร์ครับ เอเวอร์ตันให้พีรพัฒน์ไหลต่อเลยครับวานเดอร์ลุยสเข้ากลางมาอ้าวเฮอร์เบอร์ตี้ดึงหลอกได้หาเหลี่ยมแต่งเข้าซ้ายซ้ายไม่ได้ครับไหลออกขวาตีสตองโดหยอดแล้วลูกนี้หมกโอ้โหหมงซะเบาเลยครับสรวัตรเดชมิตร บอลอยู่กับวานเดอร์ลุยสครับ ไหลในมาลูกนี้โฮซงเอ้ากลายเป็นข้ามหลอกแล้วชนะนั้นแต่งซ้ายจริงติดเซฟ สุดท้ายยังไงเอาไปกักกันเองครับต้องเคลียร์ทิ้งก่อนครับเอกลักษณ์ ซ้ายชนานันท์ครับติดเซฟกำพล
โอ้ถือว่าไหลมาเร็วให้สวยเลยครับ
วานเดอร์ลุยสครับไหลให้กับพีรพัฒน์ปาดเข้ากลาง ชนานันท์สไลด์มาแต่ไกลเลยครับแต่ว่าไปไม่ถึงครับเข้ามือกำพลก่อน เกียรติศักดิ์ วางข้ามมาเสาสองลองจิวซัดเลยครับติดบล็อกมงเคลียร์ทิ้งออกมาก่อน เฮอร์เบอร์ตี้ให้อ้าวบอลไปติดยังได้อยู่วานเดอร์ลุยส์ครับแล้วไหลให้เฮอร์เบอร์ตี้เอาละครับเข้าเหลี่ยมซ้ายด้วยเฮอร์เบอร์ตี้แต่งเข้าซ้ายแล้วจิงลูกนิดข้ามคานครับ หลักไม่ดีครับเหมือนกับจะล้มแหล่มีล้มแหล่ครับเฮอร์เบอร์ตี้ เอาละครับปกเกล้า อนันต์ ปกเกล้ายกเข้าตรงกลางโอ้ยโล่งเลยครับเอาละครับวานเดอร์ลุยส์ไปที่เฮอร์เบอร์ตี้เจอกับเอกลักษณ์ครับมีตัวอ้อมหลังเฮอร์เบอร์ตี้จิงเองลูกนี้แล้วปัดปลายมือเกือบเป็น 3-0 ครับ super save ของกำพลครับ
ลูกเก่งของเฮเบตตี้เลยครับจังหวะอย่างนี้ครับ
ราชบุรีก็เริ่มจะสู้ได้ดีขึ้นครับ นรากรทิ้งยาวมาถึงลองจิวอีกแล้วแต่คราวนี้เจอกับพุทธินันท์ไหลแล้วมีเปิดลูกนี้โอ้โหจะยิงตามน้ำตีเข่าเป็นแม่ไม้มวยไทยเลยครับจังหวะอภิวัตเพ่งประโคนนะแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ ให้กับฟิลิปโรเลอร์ครับ ลงมาเล่นแบ็คขวาแล้วมีส่วนร่วมกับเกมเยอะนะครับ เลี้ยงยาวเกินไปครับเอเวอร์ตันสไลด์ขวางอ้าวบอลยังมาอยู่ที่ลองจิวแล้วแต่อ้อพุทธินันท์ลองจิวเปิดเข้ากลางโอ้โห แม่พุทธินันท์ก็จะเอาไม่อยู่ครับปัญหาหนักของแบงค็อกยูไนเต็ดแล้วครับตอนนี้ จิตปัญญาคืนกฤษณานนท์ ครับนึกอะไรไม่ออกบอกลองจิวครับมาอีกแล้วลองจิวเปิดไปลูกนี้เอามงเช็ดโอ้โห มิก้าลงมานี่ถือว่าช่วยทีมได้2ครั้งแล้วครับ ยังได้อยู่อ้าวแล้วไปมีโลบุรุษเป่าจุดโทษเลยครับโอ้โห พุทธินันท์ครับ ไปทำฟาวในกรอบเขตโทษครับจังหวะนี้ อู้ถือว่าพลาดเลยครับ ถ้ามาเสียประตูตอนนี้นี่ถือว่างานเข้าเลยนะครับทางฝั่งของแบงค็อกยูไนเต็ดครับ กับเวลาที่เหลือเนี่ยจะ กดดันแน่นอนครับ ลูกนี้ ฟิลิปโรเลอร์ยิงเข้านะครับ โรเลอร์ซัดลูกนี้โอ้โหเกือบจะเซฟได้ครับแม่ไปพุ่งนะครับแล้วก็กระโดดครับแต่บอลมันมาเรียดครับแล้วก็ลอดแขนเข้ามาเลยครับ1-2ครับไล่มาแล้วครับจากฟิลิปโรเลอร์
ประตูที่ 9 ของโรเลอร์ในฤดูกาลนี้ครับแล้วก็เป็นจุดโทษที่ 7 นะครับ
ลองจิวย้อน ข้างสนามจะเปลี่ยนอีก2ครับทางราชบุรีครับ เอาไหลมาลูกนี้ธงไม่มาแต่ฟาวเคสการ์ดมาครับโอ้โหออกมาตัดไว้ได้ อ้าวน้ำหนักบอลเริ่มจะขาดแล้วยังไงครับลูกนี้ยังไงปกเกล้า ให้ที่วานเดอร์ลุยส์ครับ วานเดอร์ลุยเปิดไม่แม่นซะอีกครับโอ้กลายเป็นเปิดไปเข้ามือกำพลครับ จะเปิดโดยจิตปัญญาที่สุดครับ จิตปัญญาปั่นมาลูกนี้มงเคลียร์ทิ้งออกไปได้เอาครับซ้ายยังตามมาเก็บผู้ตัดสินยังไม่เป่านะครับนารากรรีบโยนกลับเข้าไปครับแล้วก็มงทิ้งออกมาอีกแล้วสัญญาณมาแล้วครับ จบการแข่งขัน 90 นาทีที่ทูสเตเดียมครับ3คะแนนของเจ้าถิ่นนะครับทรู แบงค็อกยูไนเต็ดครับเฉือนชนะราชบุรีมิตรผล FC ไป2-1ครับ
ZENSE Football.